คนคิดว่าพนักงานคนนี้ควรโดนไล่ออกไหมคะ นี่พนักงานกราฟิกกับพนักงานแอดมินนะคะ เอาแหวนแถวเม็ดละ10 ตังค์5 เม็ด50 ตังค์นะ เป็นเพชรแท้ธรรมชาตินะ ไปลงขายในพารา 8,922 บาท 8,922 บาท ไม่ได้ถามเลยว่าขายได้ไหมขาดทุนหรือเปล่า เดี๋ยวจะหักเงินให้หมดเลยนะคะ นะจ๊ะ ตั้งแต่พนักงานกราฟิกยันแอดมินเลย นี่แหวนแถวไปขาย 8,922 บาท ยังไม่พอนะ ต่างหูเม็ดละ 10 ตังค์2 เม็ด20 ตังค์ไปขาย 4,822 บาทตาย แบบนี้เจ๊งแน่ๆนะคะ พารานี้เจ๊งแน่ๆนะ ต่างหู 2 เม็ด20 ตังค์ 4,822 บาท ยังไม่พอนะ นี่ยังไม่พอ จี้เม็ดเดียว 1 เม็ด10 ตังค์ไปแถมสร้อยด้วย 4,922 บาท 1 เม็ด10 ตังค์แถมสร้อยไปขาย 4,922 บาทค่ะ แล้วยังไม่พอนะ ตัวนี้สิ ตัวนี้ดูตัวนี้นะคะ 1 เม็ด20 ตังค์ด้านข้างอีก 16 เม็ด16 ตังค์ไปลงขาย 9,922 บาท ราคาป้าย 30,000 ไปลงขาย 9,922 บาท โอ้ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะจ๊ะ นี่ดูเพชรจุกๆขนาดนี้คิดดูแล้วกันนะคะ นะ แล้วดูนะแหวนแถวนะแหวนแถวดู เนี่ย เอาไปลงขายได้ยังไงเนี่ยแบบนี้ตายอย่างนี้เจ๊งแล้วอย่างนี้แน่ๆเลย โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวไปตามไล่บี้ตรวจสอบก่อนว่าใครเป็นคนทำผิด งานนี้โดนหักเงินแน่นอนค่ะ